อ่า แหมตึกใหม่สาขาใหม่ทำไมช่างโอโถงหรูหราอย่างนี้วะเนี่ยดูแลช่างเหมาะกับว่าที่ผู้จัดการคนใหม่จริงๆเลยเว้ย
เป็นอะไรว่าเจ๋งคึกแต่เช้าเลย
ขอโทษนะครับคุณบอยต้องเรียกผมว่าผู้จัดการคนใหม่ถึงจะเหมาะมันจะดีกว่านะครับคุณบอยเรียกสิครับ
หืม เฮ้ยบอสเขายังไม่ confirm เลยเผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะเว้ย
เฮ้ยใครๆก็รู้ว่า บอสเนี่ยชื่นชอบกูแถมเรียกกูมาตั้งแต่เช้าไม่ใช่เรื่องนี้แล้วจะเรื่องอะไรวะจริงมั้ย
อืม อืม
ที่สำคัญนะ
อืม
กูเตรียมฉลองตำแหน่งไว้แล้ว
ฉลองเลยเหรอแล้วฉลองยังไงอะ
เออ
โดยการดาวบ้านใหม่จะเข้าไปอยู่วันนี้แล้วเว้ยเป็นไงเล่า ว่างๆก็แวะไปได้นะเว้ย นั่นไงโทรศัพท์มาแล้วเฮ้ยบอสโทรมาเว้ย บอสโทรมาหากูแล้วเฮ้ยทุกคนบอสโทรหากูแล้วพร้อมข่าวดีเว้ย คอยฟังข่าวดีกันนะเว้ยสวัสดีครับบอส
เอกราชมาพบผมที่ห้องหน่อย
บอสครับผมว่าเรื่องดีๆคุยตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด speakerphone ให้ดังๆเอาตรงนี้เลยครับบอสเอาให้มาเรามาฟังกันหน่อยเว้ยแล้วเข้าฟังข่าวดีกูหน่อยแล้วมาแล้วมาฟังกันแล้วฟังด้วยกันฟังด้วยกันฟังด้วยกัน
โอ้โหลูกพี่เจ๋งไปเลย
โคตรเจ๋งเลยพี่
ยินดีต้อนรับกับว่าที่ผู้จัดการใหม่นะครับลูกพี
ใช่
ประกาศดังๆนะครับบอสดังๆเลยเอาดังๆนะครับ
่
เอกราชถ้าคุณยืนยันให้ผมพูดตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับ
ฟังนะ ผมไล่คุณออก
งานกล่อยแล้ว
เจ๋งแล้วไม่เจ๋งแล้ว
เรื่องทุจริตเป็นเรื่องร้ายแรงมากนะ วันนี้คุณเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปได้เลยขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
กูเลิกคบมึงชั่วคราว
เอกราชได้ยินทุกอย่างแล้วใช่ไหมคุณคงไม่ได้ให้คนอื่นฟังด้วยนะเอกราชเข้าใจนะ เอกราช มึงเงียบทำไมเอกราชเอกราช
ใครจะซวยกับกูอีกแล้ววะเนี่ยดาวบ้านปุ๊บโดนไล่ออกปั๊บ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนบ้านแล้ววะเนี่ยแล้วดันเปิด speakerphone ได้ยินทั้งบริษัทอายแสนอายใครจะซวยกับกูอีกแล้วมีหรือเปล่าวะ แต่ ยังไงก็ต้องเข้าบ้านไม่งั้นไม่มีที่ซุกหัวนอน สวยสวยจริงๆนี่สภาพบ้านกูไม่มีตังค์แต่งโอ้ยโอ้ยเออใครแล้วใครเครื่องขวดน้ำโดนหัวกูวะเนี่ย
ฉันเองอะ
ชั้นไหนโอ้ยยะ ไอ้เจ้าอุตตาบา ว้าวน่ารักจุงเบยในความสวยก็ยังมีความสวย
อยู่ดีไม่ว่าดีนะคุณเนี่ยไม่มีอะไรทำหรือไงอยู่ดีๆเอาหัวมาขวางขวดน้ำฉันทำไมล่ะเนี่ยว่างมากหรือไงฮะ
โอ้หัวขวางขวดน้ำคิดได้ยังไงกันเนี่ยคุณทำร้ายผมไม่น่ามาพูดอย่างนี้อีกเหรอ
หรือว่ามันไม่จริงอะ
จริงโอ้ฟังแล้วขึ้นฟังแล้วขึ้นขึ้นปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยปี๊ดไง โผล่มาเมื่อไหร่กันเนี่ย
ว่าแต่คุณเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เหรอไม่เคยเห็นหน้าเลยอะ
ก็เห็นสิเพิ่งมาวันนี้
เออ
ฉันแง่ดูอะไรอ่ะ
แล้วนี่ บ้านคุณเหรอ
เออ
แต่งสวยดีเนาะ
โอ้โหแดกดันประชดประชันในเวลาเดียวกันโอ้ย
แต่งสวยสวย
ไม่รู้เลยอย่าพูดดีกว่าเนอะนี่เขาเรียกว่าสไตล์ modern นะ เชอะเฮ้ย โคตร modern เลยเห็นไหม modern มากๆ
นี่แถหน้าด้านๆเลยนะแต่ก็เหมาะกับคุณดีอะ
โอ้โห คุณนี่หน้าตาก็ดีแต่ทำไมพูดจากวนประสาทแบบนี้เนี่ยปากแบบนี้คงไม่มีแฟนแน่เลยเพราะหน้าตาดีแต่มีปากเป็นอาวุธไว้ขบกัดชาวบ้าน เอ๊ะแต่หน้าตาใช้ได้เว้ยว่าแต่คุณน่ะ เนี่ยชื่ออะไรเหรอ เออเออเฮ้ย เฮ้ยใคร ใครมาวะเอาละครับเรื่องราวกำลังสนุกแต่อยู่ๆก็มีใครบางคนโผล่เข้ามามันจะเป็นใครโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ